ที่อะไรเนี่ย แล้วตอนนี้กูก็เป็นต้นเงินต้นทอง ทำไมกูเป็นต้นเงินต้นทองวะ นี่คือเกมผักชีปะทะซอมบี้มังสวิรัติเวอร์ชั่นบนคอม ซึ่งเวอร์ชันบนคอมนี่มันดีกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยเนี่ยดูไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ดิ มาตีกูด้วย ไอ้ยี่ต้นเงินต้นทองกูโจมตีได้ ต้นเงินต้นทองกูยิงได้ เอาหน้ารับแสงอาทิตย์เพื่อ reload กระสุน กูยังพูดไม่เสร็จเลย กูเจออะไรเนี่ย กูเจอบอสเลย กูเพิ่งเริ่มเล่นไอ้เชี่ยมึงสอน tutorial ให้กูแค่นั้นนะนะ โอ้ย เอาจริงเกมเชี่ยนี่มันก็เป็นเกมที่โคตรเก่าเลยนะ แต่กูก็หยิบมันมาเล่นเพราะว่ามันลดราคา แล้วกูก็สนใจเกมเชี่ยนี่มาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่ามันแม่งเป็นผักชีปะทะซอมบี้ซึ่งแน่นอนว่ากูเล่นโคตรเก่ง เก่งชิบหาย แต่เวอร์ชันนี้มันแตกต่างออกไปตรงที่ว่ากูยิงได้เนี่ยแหละ อันนี้คือให้กูทำอะไร ปกป้องประการโอเคงั้นมึงเข้ากันมาให้หมด กูไม่ปลูกผักอีกกูเดินยิงกับมึงเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะกูเห็นบางอย่างชิบหายละมันตัวเบ้อเร่อเลย กูมี skill ถ้ากูใช้ skill หนึ่งกดไม่ได้ skill สองโอ้ skill สองฉีดเลเซอร์ ที่อะไรเนี่ยเอาเอ้าเดี๋ยวนี้กูยังไม่ใช้ skill ครบเลยนะเว้ย มึงสอน tutorial เชี่ยอะไรกูเนี่ยกูอ่านไม่ออกด้วย ใช่กูอ่านไม่ออกจริงๆแต่แหละ เฮ้ยกูเห็นเชี่ยอะไรข้างล่างเต็มเลยวะเนี่ยโอเคมันมีของแปลกใหม่เยอะแยะมากมายที่กูไม่เคยเห็น นี่มันของใหม่ทั้งหมด กูต้องมาจำใหม่ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย อ่านไม่ออกเว้ยกูมาตรงนี้เพื่อทำอะไรสักอย่างไอ้เชี่ยเดฟมึงบ่นเชี่ยอะไรของมึงไปไหนอะ ไปนู่นอ่าไอ้เชียซอมบี้มังสวิรัติมันจะบุกมาโจมตีกูอีกแล้วนะแล้วก็ให้กูไปตรงนั้นนะนะและกูเหมือนว่าจะเห็นบางอย่างต่อสู้อยู่กับพวกซอมบี้ด้วย แล้วมันก็ตายหาเรียบร้อยปลูกพืชได้ปลูกผักชีกับผักชีพลเอกได้โอ้แล้วคือกูอยากเล่นเป็นตัวละครตัวเนี้ยกูต้องทำยังไงเนี่ยเจ๋งกันขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวกูวิ่งไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยอะไรเนี่ย ไปไหนต่อให้กูกลับไปแค่นั้นนะนะแล้ว skill สามกูทำอะไรได้เนี่ยกูปลูกต้นเงินเนี่ยนะ เที่ยหน้าไม่โง่เหมือนกูเลยว่ะแล้วพวกมึงอะพวกมึงคืออะไรเนี่ยไหนกูขอดูหน้าชัดๆหน่อยดิหน้าตามึงน่ากลัวกว่าซอมบี้เยอะเลยเนี่ยแล้วทำไมมึงเดินตามกูมาเนี่ยแล้วมึงเดินตามกูยาวเลยเนี่ยมึงไปไกลนี่เนี่ย What the fuck สวัสดีกูชื่อเดฟบอทสามพันมิลลิแอมคำถามที่หนึ่งมึงเป็นพืชหรือเป็นซอมบี้กูเป็นพืชกูไม่ใช่ซอมบี้มันก็คำตอบเดียวกันไม่ใช่ได้ไงวะหนึ่งบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับอะไรไม่รู้ yes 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 ว่าพูดมากว่ะเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยมี quest ให้กูทำด้วยทำ quest นี้เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาท แล้วกูจะเอาเงินไปทำอะไร โอเค let's go การเริ่มต้นใหม่และแนวแบบใหม่ยังไงล่ะ เป็นแนวแบบต่อสู้ Battle Royale เอฟ พี เอส สุดเมามันเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม แล้วไม่ต้องมาใกล้กูไอ้สัตว์โอ้โหถังขยะสมองเฮ้ยโย่มึงคิดว่าตัวกูมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรออ๋อทำไมที่นี่มันสกปรกขนาดนี้เอ้ย What the fuck ไอ้เชี่ยต้นตอไฟเนี่ยว่ะต้นตอไฟในภาคนี้มันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเนี่ยคือให้กูปกป้องมึงเหรอดูดิมึงมึงต่อสู้เป็นปะเนี่ยกูไม่ต้องป้องกันมึงก็ได้มั่งมึงอ่ะน่าจะป้องกันกูมากกว่าเนี่ยสภาพนี้เนี่ย skill หนึ่ง heal ได้โอ้แล้วกูฮิวติดตัวมันเลยไปด้วยนะคราวนี้มันก็ไม่มีทางตายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเชี่ยแล้ววะมีซอมบี้แบบทหารยิงปืนใส่กูด้วย ตายหาแล้ว เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ย มันใครมันใช้ skill วะ เฮ้ย ไอเด็กเชี่ยฮิว นี่ไงฮิวขึ้นทีละสองฮิวแรงสุดๆไปเลยนี่วะที่ไหนเนี่ยมึงพากูมาไหนเนี่ยอะไรอยู่ๆกูเจอบอสเฉยเลยเฮ้ย โอ้โห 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 ช่วยกูด้วย โอ้โห มันยิงสายฟ้าใส่กูด้วย โอ้กูเหนื่อยไว้เฮียเฮ้ยแล้วกูจะตายเฉยเลยเฮ้ยหิวกูเฮ้ยแล้วโอ้โหไอ้เชี่ยซอมบี้นักกีฬาสีแล้วคือตอนนี้กูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วเนี่ยกูต้องพามึงไปอีกนานขนาดไหนเนี่ยฮะ ไอ้จูเป็นหมาเลยไอ้สัตว์เอ้า เอาแล้วตัดเข้า cutscene อีกโอ้คามพูนรู้สึกแคมปี้อ่ะแล้วมึง เอาแล้วมันหายไปไหนวะโอเคงั้น quest ต่อไปเลยตอนนี้กูมาเล่น tutorial เกมให้กูเก่งขึ้นมาก่อนเพราะตอนนี้กูไม่รู้เรื่องเชี่ยอะไรนอกจากยิงซอมบี้แล้วก็แล้วก็ยิงซอมบี้เฮ้ยนี่ไงเลือกตัวละครได้แล้วโอ้มึงใครมึงก็ด้วยมึงใครอันนี้เขาโพจากภาคแรกทำไมมึงกลายเป็นอย่างนี้เนี่ยระดับกูแล้วต้องเล่นผักชีนี่ไงเชี่ยมีสาม skill และและ skill แรกคือเชี่ยอะไรเนี่ยมาปลูกพืชว่าโตกูปลูกไอ้นี่ได้ด้วยไม่กูไม่ได้ปลูกกูเรียกเพื่อนมาเลยดีกว่าอันนี้คือสร้างฐานโอ้ defense โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยบอกกูดิว่าพวกมึงเจ๋งขนาดไหนโอ้แม่งยิงเป็นเลเซอร์เลยเว้ยไหนดูที่ damage กูเป็นไงเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้นี่มันตีแรงกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย skill หนึ่งคือเชี่ยอะไรวะเนี่ย ถั่วแดงนี่ เอาถั่วแดงระเบิดด้วยเว้ย skill สองกลายร่างเป็นพลเอกเหรอไหนดูดิพลเอกผักชีพลเอกโอ้โห เฮ้ยโอ้โห skill สามเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่นี่มันสาย agility นี่หว่าอ๋อนี่ไงชื่อเพื่อนกูเพื่อนกูชื่อว่าคีตอน กูว่ากูไม่น่ามีบทว่ะเออเอาระเบิดกูไปอ๋อเป็นการล่อตีนไปด้วยโอเคงั้นมึงมากันเลยอืมมึงคิดว่าการที่กูเล่นผักชีมาเยอะแยะแล้วกูจะยิงไม่คมเหรอกูบอกเลยกูยิงโคตรคมแล้วกูจะตายหาละเอ้ยนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ สมิเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยออกมาจากทางไหนทางนู้นแล้วเหมือนจะมีบอสใช่ไหมนั่นน่ะเจอกู โอ้โหมันวิ่งชาร์จกูมาแล้ว โอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเป็นบอสแล้วมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเออตายเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดแล้วแหละต้องสภาพนี้อ่านั่นไงอ่ะแล้ว quest กูก็เสร็จแค่นั้นแล้วกูก็ปล่อยฐานไว้อย่างนั้นแล้วซอมบี้ก็จะมายึดต่อนะมึงทำทำไมอ่ะเดฟมึงทำทำไมแล้วกูก็ได้เงินมาห้าพันแล้วกูก็ยังไม่รู้ว่าเงินเอาไปทำเชี่ยอะไรได้เอ่อ open gift เปิดของขวัญเหรอไหนดูดิของขวัญคืออะไรแล้วกูมีเงินเป็นแสนเลยคืออะไรเนี่ยนี่เหรอของขวัญโอ้มันเปิดได้หลายอันมากเลยงั้นกูเปิดอันนี้ก่อนเลยโอ้ดูนี่สิ มันทำอะไรได้อะนั่นดิมันทำเหี้ยอะไรได้วะอันนี้ได้เงินโอ้โห กูน่าจะพอรู้แล้วว่าเงินในเกมนี้มันหาง่ายขนาดไหนโอ้กูเครียดเปิดแล้วเปิดช้าชิบหายมาเลยไอ้เชี่ยเดฟบอทสามพันมี quest ใหม่ให้กูทำไหมขอ quest แบบยากๆเลยยากจนแบบกูอยากเลิกเล่นเกมนี้แล้วลบทิ้งไปเลยอะ The Fact of Power โอเคลุยกันเลยเว้ยทุกคนมันก็แค่กล่องไม่ใช่เหรอวะนะให้โจมตีกล่องถ้ากูยิงกล่องปุ๊บมันจะมีอะไรโผล่ออกมาหรือไงวะเนี่ย
Hello guys, welcome.
What the ต้องเต็งหนามกับไอ้เชี่ยตุนแล้วกูก็ให้เออ เอาปล่อยแม่งเหอะกลัวมันมีของแปลกตาเยอะเกินไปวะแล้วคือพืชที่กูปลูกไว้ มันก็จะหายไปเลยอะนะงั้นกูปลูกหมดแค่นั้นแหละแค่ต้นข้าวมุยกูแม่งตีเป็น เอ โอ อี ว่ะโคตรเท่โคตรอันตราย อ๋อเชี่ยแล้ววะโอเคงั้นกูยิงทำลายแม่งเลยแล้วกันใครอ่ะอ๋อคีตอนนี้เอง โอ้ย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 มึงใจเย็นๆกันนะเว้ยไอ้เชี่ยที่ทำไมต้นข้าวมุยในเวอร์ชันบนคอมมันเก่งจังวะใครอ่ะเชี่ยบอสเหรอไอ้สัสบอสใช่ไหมมึงอะฮะแล้วมึงเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกูก่อนปลดล็อกเพื่อนคนนี้ออกมาเพื่อนที่กูกูได้มาก็คือโอเคไอ้เชี่ยดอกเห็ดช่วยกูแล้วก็ฮิวกูซะทำตัวให้เป็นประโยชน์นั่นแหละสุดยอด เอ้า ชนะแหละโอ้ quest อันที่สี่ได้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย กูว่า quest นี้มันต้องยากมากแน่ๆเลยว่ะเชื่อกูปะโอ้นี่ไงเปลี่ยนตัวได้อีกแล้วโอเค ไหนลองตัวอะไรดีวะกูว่าคนที่น่าจะให้ความสนใจมากสุดก็น่าจะเป็นไอหาเนี่ยมันไม่รู้ดิกูรู้สึกว่ามันเท่ดีเหมือนกันอะข้าวโพดภาคสองดูซิว่าจะเปรี้ยวขนาดไหนกันเชียวเดี๋ยวนะแล้วมีข้าวโพดอยู่ข้างหลังสองอันนี้ตูดกูเหรอไหนรูปแบบการยิงโอ้โห พกคู่เหรอเท่ก็เท่แล้วถ้ากู reload ออกกูก็หยิบออกจากข้างหลัง skill หนึ่ง what skill หนึ่งเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ยระเบิดป๊อปคอร์นแล้วทำไมตัวกูเดินโคตรช้าเลย skill สอง โอ้เท่เลยขนาดนี้วะเนี่ย skill สาม โอ้ยยิงไปจรวดแล้วเหมือนเมื่อกี้กูแหกปากด้วยใช่ไหม เออแม่งแหกปากทุก skill จริงๆแต่แหละชอบเลยกูชอบจริงๆเลยตัวละครแหกปากได้เนี่ยโอ้โหพวกคู่ยิงโคตรเบาเลยนี่หว่าเอานี่ไปเชียอะไรไม่รู้ลุกกระโดดแล้วก็ยิงโอ้ ไม่โดนเชียอะไรเลยโอ้ยเชียกูยิงจนหมดแม็กนี่ไม่น่าเชื่อว่า เอ็ม กูจะกระจอกได้ขนาดนี้นะเอาเฮ้ยมาตีฐานกูแล้วดีว่าไอ้เชียดิ มาอีกกูชอบจริงๆเลยเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยซอมบี้อะไรซอมบี้อาบังเหรอ What the fuck อ๋อไอ้เชี่ยซอมบี้คนจีนสภาพนี้กูไม่น่าจะตายเพราะซอมบี้แล้วกูน่าจะตายเพราะโคโรนาวิดเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนกูกลางโลกได้ด้วยสรุปคือไอ้เชี่ยคีตอนแม่งเป็นแทงเหรอวะเนี่ยเล็งให้ดีแล้วก็ยิงออกไปโอเคบอสมันจะมาเมื่อไหร่วะ แล้วเกมนี้มันไม่มี ulti เหรอวะกูนึกว่าจะมี ulti ให้กูใช้สิโอ้เสียดายโอ้ไม่มีไม่มี ulti ให้กูใช้โอ้เดี๋ยวนะแล้วตัวอะไรวะเนี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เอาเฮ้ยมันบินโอ้มันบินหลบกระสุนกูบินหลบได้อย่างนั้นเหรอกูก็บินได้เหมือนกันเหรอวะมาดิ มาดิโอ้มันอึดจังวะโหนี่ขนาดเพื่อนกูลุมยิงนะเนี่ยแม่งยังไม่เป็นเชี่ยอะไรเลยกูยัดเลยมึงใช้จอมยุทธเหรอวะเนี่ยจอมยุทธเหรอฮะเฮียแม่งโคตรอึดเลยมึงยิงกูไม่โดนหรอกโอเคแม่ง aimbot ชัดๆไอ้หวยได้ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วกูก็ทิ้งฐานเหมือนเดิมแล้วซอมบี้ก็จะมาแย่งกูเหมือนเดิมไงล่ะ ฉลาดจริง